แล้วเอารถคันใดไปรถเก๋งไปบ่ รถตู้ เอารถตู้ไปบ่
มื้อนี้เอามาให้หมู่เบิ่งนำนะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้บ่ศรัทธานี่แฮงแฮงเชื่อเป็นสีเสื้อหรือบ่เชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมือมือให้มาฟังนำกันนะครับ ฟังนะครับพี่น้องเฮาเป็นผู้ให้ข้อมูล นะครับ มีภาพมีคลิป หรือเห็นหยังจังใดนี่บอกให้บอกสู่ฟังนะครับ สุดแล้ว
นำชุมชนและก็ญาติโยมอุบาสกของเราอุบาสิกาของเรานี่แหละเป็นผู้ให้ข้อมูลกับท่านผอ.สำนักงานพุทธเจ้าที่สำนักงานพุทธและตัวเราอาตมาด้วยนั้นก็ ลำดับต่อไปนี้ไปก็ขอเจริญพรมอบให้กับท่าน ร้อยโทภูริพัฒน์นะคำบุญมาได้ เราจะพิจารณายังไงถ้าเรื่องเป็นนี้ก็คือหลักของการพิจารณานะว่ามันจะเข้าในกรอบไหนบ้าง ถ้าท่านยังอยู่ตรงนี้ท่านก็จะสามารถยืนยันตัวตนของท่านว่า
นี่เป็นอะไรครับผู้ใหญ่ครับ
ครับเมื่อคืนนี้ก็ มี พี่น้องครับพี่น้องชาวบ้านครับได้เพิ่นก็ได้มาแจ้ง ครับว่ามี สีกาครับเข้ามาหา เข้ามาในวัดครับเข้ามาหาหลวงพ่อครับ พวกผมก็ เบิ่งหลายมื้อแล้วล่ะครับแต่ว่าบ่ทันได้ โอกาสครับซึ่งเมื่อคืนนี้ครับ ผมก็ได้ประสานกับท่านกำนันครับ กำนันวีรพงษ์ กาญกันหาครับกำนันตำบลเชียงเครือครับ เพิ่นก็ได้ได้ให้ผมครับ มาเบิ่งครับผมก็มี ทั้งผู้ ผู้ซอยครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของหมู่ห้าครับ ก็ได้มาพร้อมครับแล้วก็ มีพี่น้องอีกผู้หนึ่งกับประชาชน ครับก็ร่วมกันสามคน บัดครับก็ได้จอบเบิ่งครับก็จอบเบิ่งจน มาฮอด ครับ สี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มยี่สิบครับ ก็มี รถมอไซค์ครับขี่เข้ามาหาหลวงพ่อครับก็ มีสองคนครับผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง เข้ามาประมาณจัก บ่ถึงห้านาทีครับผู้ชายก็ขี่กลับออกไปครับกับผู้หญิงก็ กลับขึ้นเข้าไปในกุฏิของหลวงพ่อครับ พวกผมก็ท่าเบิ่งอยู่ประมาณจัก สามสิบกว่านาที ครับก็เลยได้โทรหาท่านกำนัน ว่ามีผู้เข้ามาครับ โทรหาท่านกำนันท่านกำนันก็ได้ได้ออกมาครับ ออกมาแล้วครับ ท่านกำนันก็ได้เอาโซ่ครับ เอาโซ่มาล็อกครับเพื่อว่าบ่ให้คนข้างในออกครับบ่ได้ออกมาข้างนอกครับ ก็ได้เอิ้นพี่น้องครับ มาเบิ่งนำกันได้หลายแล้วก็ประสานทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับกับประสานทั้งพระครูครับเจ้าคณะตำบลครับของตำบลเชียงเครือครับได้มาครับก็ได้มาเบิ่งครับเบิ่งแล้วครับก็ตามภาพที่ออกไปทั้งโซเชียลครับก็เป็นภาพที่ครับถูกต้องครับพี่น้องประชาชนก็เห็นนำกันครับเห็นนำกันทุก
ล่าล่าสุดตอนนี้พระเพิ่นเจ้าอาวาสไปไส
ผมก็ได้ยินครับได้ยินพี่น้องว่าเพิ่นได้หายออกไปครับจากบัตรไปก็ประมาณตีสี่ครับได้ออกไปครับก็จนถึงเดี๋ยวนี้ครับก็ยังบ่เห็นเข้ามาครับครับก็
โอเค
มาในบัตรครับ
ครับขอบคุณครับ